สวัสดีครับ อ่า กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้ผมได้สั่งของมาคือสายคล้องแว่นสกรีนพร้อมสกรีนครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันเลยว่าข้างในมีอะไรนะครับ แล้วว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับผมสั่งมานะครับ ในเพจสายคล้องแว่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน มาดูกันเลย สวยงามไหมที่เราสั่งไปไหมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะโอเคไหมนี่เมียให้เลยนะเนี่ยเมียสั่งให้เลยนะเนี่ย ว้าว ดูขอมาดูว่า จ้า ดูเป็นไง โอเคอยู่นะ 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 เดี๋ยวมาดูจ้าจะเหมือนตรงปกไหม ว้าว อ่านว่าอะไรวู้ วี เอฟ Bird วี เอฟ Bird นะครับ วี เอฟ Bird ว้าว สวยถูกใจอยู่นะ ถูกใจอยู่ ถูกใจอยู่ พร้อมสกรีนนะ ราคาก็เดี๋ยวเราใส่แว่นดูนะ ราคาก็ประมาณอยู่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ แพงไหมนี่ก็โดนด่าจะแย่อยู่แล้วร้อยเก้าสิบบาท อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า มันจะโอเคไหม ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวมาดูกันสวยไหม ดูคลิปยิงปืนอยู่นะฮะ <laughs> ดูคลิปยิงปืนอยู่ ใส่อย่างงี้ ของผมมันมีอยู่แล้วไง แต่มันขาดไปแล้วมันเก่า แต่ว่าอันนี้ก็สั่งใหม่แต่ไม่ของเก่าผมเนี่ยมันไม่ได้สกรีนอย่างนี้ไง มันมันสั่งได้อันเนี้ยเห็นไหมมันสั่งได้ก็จะโอเคอยู่นะเห็นไหมเฮ้ยได้อยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวเราเรามาใส่กันเลยว่า จะเป็นยังไง อ่ะฮึบใส่หมวกเป็นไงเข้าไหมด้านหลัง โอเคป่ะ ได้อยู่นะ ได้อยู่เอาไว้ไปเที่ยวไปขับรถขับร้านหน่อยครับ เวลาถอดแล้วก็ห้อยได้เลย นี่ ประมาณนี้ยังไงโอเคอยู่นะ จะได้จะได้จะได้โอเค จบรีวิวสายของแว่นสั่งมาใหม่ ขอบคุณภรรเมียมากที่สั่งให้นะฮะ เป็นของขวัญสำหรับผมเองอยากได้มานานแล้ว โอเคครับ สวัสดีครับ